อ่า
เดี๋ยวเรามาเชิญชมบรรยากาศหลังรับวุฒิบัตรของโรงเรียนผู้สูงอายุกันนะคะ
นักเรียนนักเรียนนั่งก่อนเลยนะครับนักเรียนนั่งก่อนเลยนะฮะ
เชิญค่ะ
นักเรียนทุกท่านนะครับเชิญพักผ่อนนะครับ
ตามบรรยากาศด้านหน้าเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวทีมงานช่วยดูแลเรื่องพัดลมหน่อยฮะ พัดลมอันนี้อย่าเพิ่งเปิดนะอันนี้มี ครับ นี่ฮะเราทำมุมสวยๆไว้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับด้านบนเวทีนะฮะ
ตัดบท
นะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของ งานหลังจากรับใบประกาศของนักเรียนผู้สูงอายุของโรงเรียนสร้างเสริม
เรียนเชิญ
สุขภาวะผู้สูงอายุ
ท่าน
ชุมในชุมชนรุ่นที่สี่นะครับ
ท่านนายกครับเรียนเชิญด้านบนเวทีดีกว่าฮะ เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนครับเรียนเชิญท่านรองครับ เอาด้านบนเวทีครับเดี๋ยวถ่ายด้านบนเลย เดี๋ยว
อันนี้ครับเหล่าบรรดานักเรียนนะครับ
เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติก่อนนะฮะผู้แทนจากโรงพยาบาลครับทั้งสองท่านคุณหมอยูคุณหมออ้อครับ ท่านรองนายกครับเชิญนะท่านประธานสภาครับท่านประธานสภาท่านสำราญจันทวงศ์
อ่า อ่าอันนี้อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
จากเทศบาลเมืองจอมพลอันนี้คือเรา
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตยืนข้างๆท่านผู้กำกับหน่อยนะ
บรรดานักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในรุ่นที่สี่อ่าดูหน้าตานะครับดูไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นผู้สูงอายุ ดูยังอ่อนวัยอยู่เลยนะครับ
เรียนเชิญครับ
อ่า
เชิญท่านประธานสภามาทางฝั่งนี้ก็ได้ฮะ
อ่า
นี่ทีมงานผู้บริหารเรานะครับท่านรองนายกเทศมนตรีท่านประธานสภานะครับ
อันนี้นะครับนักเรียนผู้สูงอายุ อ่ะ ครับ
ท่านที่ปรึกษาท่านเลขานะฮะ
เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
โอ้โหนี่เต็มแล้วอ่ะ
แหม
เดี๋ยวนักเรียนไม่ได้ขึ้นแน่เลยเนี่ย
ไลฟ์สดก่อน ไลฟ์ต่อไปกันเดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอ
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากได้รับวุฒิบัตร
รู้สึกยังไงเหรอคะเออยินดีแล้วก็มีภูมิใจค่ะค่ะ
สนุกไหมคะกับการได้มาเรียนที่นี่
สนุกค่ะ สนุกค่ะค่ะ
อยากให้มีอีกไหมคะ
อยากค่ะอยากให้มีอีกค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะได้มาเรียนกับที่นี่
ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
ครั้งต่อไปอยากไปที่ไหนคะ
ครั้งต่อไปอยากมาที่ไหนคือ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
อยากจะไปดูงานแถวไหนคะ
แล้วก็ ขอเรียนเชิญนักเรียนเลยนะฮะ
อ๋ออยากไปดูงาน
เกาะพิทักษ์
ก่อน
เรียนเชิญนักเรียนเลยดีกว่าครับ
เกาะพิทักษ์อันนี้สวัสดีค่ะ
จะหมดไหมเนี่ย
นี่คือหัวหน้าชั้นของปีรุ่นที่สี่นะคะ
ฮะ
ค่ะ
เอานักเรียนนักเรียนยืนข้างล่างไหมครับ
เชิญค่ะ
อ่า นักเรียนครับนักเรียนนักเรียนยืนข้างล่างเลยนะฮะยืนข้างล่างได้เลยนะครับจับทั้งสองแถวนะฮะ อ่ะพี่มดช่วยจับหน่อยนะฮะเดี๋ยวท่านประธานจะอยู่ด้านบนเวทีพร้อมท่านผู้มีเกียรตินะครับ อ่าท่านผู้กำกับเชิญครับ อ่า อ่าไม่ต้องทะเลาะกันนะฮะ ไม่ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับได้ถ่ายรูปทุกท่านนะครับ อ๋อไม่เป็นไร ผมเดี๋ยวแทรกข้างหลังเนี่ยฮะผมยืนตรงกลางเนี่ยผมได้ออกออกภาพตลอด <laughs> เนี่ยอยู่กับท่านสำราญเนี่ยท่านสำราญอยู่กับผมตรงนี้นะฮะ อ่าแค่นี้เราก็เห็นนะ <laughs> เชิญครับเชิญ อ่า เออ อ่าระวังระวังนิดนะครับรุ่นนี้อย่าแย่งกันนะฮะรุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะครับ นะ อ่ารุ่นนี้รุ่นโอ้โหเจ็ดสิบแปดสิบแล้วนะ อ่าถือเกียรติบัตรสวยๆนะครับ นะฮะถือสวยๆไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าโต๊ะขวางยังไงเอาโต๊ะออกก่อนก็ได้นะฮะ ได้ครับดึงออกได้เลยครับ ดึงออกก่อนได้เลยฮะ แล้ว เดี๋ยวถ้าถ้าถ่ายเสร็จแล้วเก็บเข้าที่ด้วยนะโต๊ะอ่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้มีเกียรติได้พักผ่อนนะครับรับประทานอาหารว่าง ด้วยกันก่อนนะครับที่นี่เรามีอาหารกลางวันด้วยนะฮะ อ่าทุกท่านครับนักเรียนจ๋า ยิ้มสิ อ่าพูดเลยเป๊ปซี่ อ่านั่นแหละ ส่ง mini heart ไปด้วย mini heart ทำไงฮะ เออวานอนสอนง่ายแน่เนาะ เอาเป๊ปซี่อีกรอบหนึ่งเป๊ปซี่ เดี๋ยวนักเรียนอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านอธิการท่านจะลงไปถ่ายรูปกับท่านด้วยนะฮะด้านหน้าขอ แหวกช่องด้านหน้าไว้ให้ท่านอธิการหน่อยฮะ อ้าวโหเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับเป็นเกียรติอย่างสูง เนี่ยสุดยอดมากๆนะครับ อ้าวเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่ครับ แล้วก็ mini heart ด้วยฮะอ้าวหนึ่งสองสาม โอเคครับกลับขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านประธานนะฮะพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับเด็กๆจัดโต๊ะให้ด้วยครับเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนนะฮะ เชิญท่านผู้กำกับนะฮะ พักผ่อนด้านล่างเลยนะครับ นักเรียนจ๋า ดูแล ตัวเองด้วยนะครับเรามีกาแฟมี น้ำเลี้ยงนะฮะอยู่ทางด้านโน้น นะครับ ทีมงานของเทศบาลช่วย เสิร์ฟกาแฟมาทางด้านนี้ด้วยนะฮะ นะครับ ช่วงนี้นะครับท่านใดที่จะ
ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะคะ
จ้า
ทานกาแฟ
รู้สึกยังไงบ้างคะได้รับวุฒิบัตรวันนี้
อ๋อรู้สึกคุ้มดีคุ้มร้าย
อาหารว่างก็เรียนเชิญนะครับ
คุ้มดีคุ้มร้ายคืออะไรจ๊ะ
และท่านใดที่จะถ่ายรูปนะฮะเรา
ดีใจไง
ดีใจ
มีป้ายสวยๆมาให้ท่านด้วย
ดีใจเป็นอย่างมาก
ได้รับรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
น้องๆครับขอกาแฟ
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้ว
มาด้านหน้า
จริงแล้วใส่ในชุดเนี้ยถ่ายบรรยากาศหน่อยได้รอบรับรับรอบที่สองแล้ว
สี่ห้าที่นะครับ เอ่อป้าต้อยช่วยดูหน่อยครับป้าต้อยครับช่วยดูกาแฟให้กับ
อ๋อบรรยากาศรอบแรกกับรอบที่สองต่างกันยังไงคะ
ท่านผู้กำกับด้วยนะครับท่านรองนายก
โอ้โห ต่างกันมาก วันนี้ดีมากเลย
วันนี้ดีประทับใจเหรอคะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สจโรตีนะครับ
ประทับใจ
ดีมาก ประทับใจแล้วก็พูดง่ายๆเราก็มีความภูมิใจกับนักเรียนทุกคนวันนี้ที่มานะแล้วก็แล้วก็หลายๆท่าน
โอ้ โห สุดยอด เรียนเชิญหมอยูด้วยครับหมอยูครับมา
ก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มาให้การต้อนรับ
ทานกาแฟก่อนครับท่านประธานสภาครับเรียนเชิญครับท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุก
นะก็ไม่มีอีกแล้วหายาก เนี่ยเป็นครั้งนี้ดีใจที่สุดเลย
ประทับใจเก็บไว้ในความทรงจำเลยใช่ไหมคะ
ท่านครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
จ้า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  ประทับใจมาก
ค่ะ
สุดๆเลยแหละ
แล้วเราจะไปรำกองยาวกันไหมคะ
ก็ต้องดูจังหวะก่อนดูโอกาสก่อนดูจังหวะก่อนแต่ถ้ามีคนชวนไปก็ไป
เอ้ยค่ะ
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าน้องหนูอ่า
ไหมหมดไหมอาจารย์ สวัสดีค่ะ อันนี้คือการไลฟ์สดนะคะ นี่คือการไลฟ์สดนะคะ สาวๆ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้รับวุฒิบัตร เรียนจบแล้วภูมิใจสนุกไหมคะ
เชิญนะครับท่านใดที่จะถ่ายรูปด้านบนเวทีเรียนเชิญนะครับ
ค่ะ bye bye หน่อยจ้า bye bye หน่อยค่ะ ค่ะ
ครั้งหน้าอยากให้มีอีกค่ะ
เราหน้าอยากให้มีอีกนะคะ
ผู้สูงอายุจะได้ไม่เหงา
ค่ะ อะไรนะคะ
เมื่อกี้กระเป๋าบังหน้า
อ๋อ เอาใหม่ค่ะ
พักผ่อนตามอัธยาศัยเลยนะฮะท่านใดที่จะถ่ายรูปนะครับเรียนเชิญด้านบนเวทีได้เลยนะครับ ตามอัธยาศัยทุกท่านนะฮะเรามีป้ายด้วยนะฮะ
นี่นะคะด้วยนะคะ
ป้ายสวยๆไปไหนน้องๆทำไว้อ่ะอ่า โอ้โหอยู่ทางโน้นหมดเลย <laughs> ผมผมขออนุญาตเข้าเฟรมด้วยได้ไหมครับ
เอ้ย
ขอบคุณมาก
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แล้วตากล้องอยู่ไหนเนี่ย
ภูมิใจครับ
ภูมิใจ
ไหนตากล้องอยู่ไหนเนี่ย
ได้รับวุฒิบัตรครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
กล้องอ่ะ
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองความรู้สึกแตกต่างกันไหมคะ
ไหนใครถ่ายให้เนี่ย
ระหว่างครั้งแรกกับครั้งนี้
เออ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลย
ใครนะ
ภูมิใจทั้งสองครั้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญครับ หมู่หกหมู่หกหมู่หกไหนอะหมู่หกอะลุงคนไหนอะหมู่หกชื่อว่าอามา อ๋อ เชิญฮะเชิญฮะ อ่าด้านหน้าเลยนะครับด้านในเลย อ่า
อันนี้คือการไลฟ์สดนะคะ
พักผ่อนตามอัธยาศัยนะฮะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะได้รับวุฒิบัตรครั้งนี้
มุมถ่ายรูปสวยๆนะฮะด้านบนเวที
มากครับดีมากเลย
อ่าขอสักรูปไปก่อนครับ
ครั้งหน้ามาเรียนใหม่ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนจองไว้ล่วงหน้าเลย
ค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
สุดสวยว่าไงคะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยโอ้ย
เชิญเลยนะฮะอ่าท่านใดที่จะถ่ายรูปนะครับสวยๆมีหลายมุมนะผมก็ทำมุมไว้ให้ถ่ายรูปท่านจะถ่ายกับจักรยานก็ได้นะครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
นะฮะ จักรยานเราก็มีมุมสวยๆมีป้ายสวยๆ
ดีใจมากเลยลูก
ดีใจเลยนะคะ
ค่ะปลื้มปิติ
อยากให้มีอีกไหมคะ
อ่ะ ไปไหนเนี่ย
อยากให้มีอีก
ไปไหนมาถ่ายรูปด้วยกันเออตรงนี้
กลุ่มที่ห้า
มาเป็นรุ่นที่ห้าต่ออีกรุ่นหนึ่งนะ
นะฮะ
ใช่
ผม
คะ
ใช่ค่ะ
ขอแทรกหน้าด้วยนะฮะ
ชอบมาก
เรียนครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เอ่อครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สามมีความรู้สึกแตกต่างกันไหมคะ ระหว่างครั้งแรกกับครั้งนี้
เอ่อ ดีกว่า ดีกว่าครั้งแรก
ดีกว่าครั้งแรก
ค่ะ แล้วดีต่อไปเรื่อย
เมีย ดีต่อไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อ่าท่านใดจะถ่ายรูปเรียนเชิญนะฮะ ถ่ายรูปไปเป็นที่ระลึกนะครับ
จบแล้ว ถ่ายอ่าอันนี้เป็นการไลฟ์สดจ้ะ
เอาเหรอไลฟ์สด
โอ้ เดินได้ดีนะฮะ ห้ามเขี่ยนะครับห้ามเตะนะ อันนี้มันมีฐานระวังระวัง อ้าวตามสะดวกเลยนะครับ อาหมู่สิบสอง สิบสองสิบสาม อาเชิญชุมชนดงไผ่ ชุมชนปากบึง
ชมภาพบรรยากาศหลังได้รับ
ชุมชนปากบึงชุมชนดงไผ่แล้วก็
ใบรับปริญญากันนะคะ
ชุมชนลางม่วง ด้านบนเลยจ้า ขออนุญาตเชิญถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปสวยๆเออเห็นไหมฮะนี่ผมทำเสร็จเมื่อคืนเลยนะฮะ ผมทำตรงนี้เสร็จเมื่อคืนประมาณตีหนึ่งนะครับผมออกจากที่นี่ไปประมาณตีหนึ่ง นะทำมุมนี้สวยมาก จริงๆต้องขอบคุณทีมงานของเทศบาลเมืองจอมพลนะโดยเฉพาะงานป้องกันนะ งานป้องกันโอ้หลายทุกกองเลยเนี่ยทุกกองเลยนะที่มาช่วยกันทำเวทีนะฮะผมเนรมิต ประมาณ สามชั่วโมง สุดยอดมาก
จิ้มเอาอะไรจิ้มเอาอะไร กาแฟกาแฟพี่จิ้ม
หมดไปสองลังเอง
กาแฟ กาแฟนะ
โอ้ ขอบคุณท่านสทนะฮะโดยการนำของ ของท่านประธานสภา นะครับท่านสำราญจันทวงศ์นะฮะ <laughs> อ้าวผมทำมุมไม่ดีไงนะบนเวทีนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับนักเรียนทุกๆท่านเลยนะครับ นะฮะ โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสดูลุงเบิ้มดิลุงเบิ้มนี่แบบโอ้โห ยิ้มน่ารักมากนะครับลุงเบิ้มเรา ลุงเบิ้มนี่ตั้งแต่แปดสิบกว่าแล้วนะ นะ ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
จบ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับตามอัธยาศัยเลยนะฮะมีกาแฟนะครับมี ขนมนะฮะ มีน้ำดื่มนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงเรา ทานอาหารร่วมกันนะครับที่นี่นะฮะอาหารกลางวันนะครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะมาร่วมงานครั้งนี้
อ่าบนเวที
โอ้ดีใจมากครับ
ได้แล้วนะฮะ
แสดงความยินดีผู้สูงอายุด้วยครับ
จองจองตำแหน่งที่จะเรียนครั้งรุ่นต่อไปหรือยังคะ
เออ
อ๋อยังอีกหลายปีครับ
อ๋ออีกหลายปีเหรอคะ
ก็
แต่ที่แน่ๆเอากาแฟมากินก่อนได้ไหมครับ
หลักสูตรนี้นะครับเป็น
อ๋อได้ค่ะเชิญค่ะ
เป็นความร่วมมือนะครับเป็นบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะครับระหว่าง มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับกับเทศบาลเมืองจอมพล นะครับแล้วก็พร้อมด้วยภาคีเครือข่าย
จองตำแหน่งรุ่นต่อไปหรือยังคะ
นะฮะ หลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับ
จบแล้วค่ะ รุ่นต่อไปมาเรียนต่อไหมคะ
ขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะครับขอบคุณทุกๆหน่วยงานนะฮะโดยเฉพาะน้องๆทีมงานของเทศบาลเมืองจอมพลด้วยนะครับ ที่ ช่วยกันจัดสถานที่ตกแต่งเวที นะครับรวมไปถึง ประดับประดานะฮะจัดมุมถ่ายรูปสวยๆนะฮะด้านบนเวทียังว่างนะครับท่านใดที่จะถ่ายรูปด้านบนเวทีนะฮะ
ตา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 
เรียนเชิญนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความสนุกแล้วก็เป็นความสุขนะครับของทุกๆท่านเลยนะฮะ
อันนี้ไลฟ์สดอยู่ครับ โอเคครับนี่คือบรรยากาศของ งานรับใบประกาศของผู้เรียนผู้สูงอายุนะครับ
บนเวทีว่างนะฮะท่านใดที่ถ่ายรูปนะครับเรียนเชิญนะครับ
เป็นกิจกรรมดีๆหนึ่งที่เทศบาลเมืองจอมพลโดย
ชุมชนดงไผ่ครับดงไผ่นะเชิญด้านบนเวทีนะครับ
นายก ชันชัยช่างเรือง มีจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้ผู้สูงอายุในท้องถิ่น
ดงไผ่นะฮะ ดงไผ่นะครับปัชชู
ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้สูงอายุธรรมดาแต่เป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ
อ่า เจอกันตลอดนะฮะ จ้า พระชูนี่น่ารักมากนะฮะ เรียนเชิญท่านรองมุ้ยด้วยนะครับบนเวทีเลยนะครับ ให้เกียรติถ่ายรูปนะครับของชุมชน
ขอยุติการไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
บ้านดงไผ่ด้วยนะครับ อ่าที่